ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วทุกคนได้เจอบรรยากาศแบบนี้ ทุกคนจะโอเคไหมครับ ผมนี่หลงรักทะเลหมอกภูลังกาไปเลยครับ
โอ้
โอ้โหเผ็ด
Shaking hours have settled down,
สวัสดีและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องท่องเที่ยวสะดุดตานะครับ
มีทะเลหมอกเล็กๆอีกไหม
มาถึงภูลังกาผมก็เจอบรรยากาศนี้เลยครับ
ทะเลหมอกน้อย
หมอกตอนเย็นนะทะเลหมอก
เจอทะเลหมอกอยู่รอบตัวเราเลยครับ สองฝั่งถนนเลยฮะ
ๆทะเลหมอกตอนเย็นด้วยเว้ย
นะ ทะเลหมอกตอนเย็นเฮ้ยก็มีนะจ๊ะ
มีเว้ย มีเว้ย
อ่าอะไรก็ได้ ยังไม่ได้
มาถึงที่พักของเราวันนี้แล้วนะฮะ คืนนี้เรานอนที่ภูลังกานะครับ แล้วก็ที่พักผมคืนนี้ดูใหม่เลยทีเดียวนะ อิงหมอกโฮมสเตย์ครับ แล้วตรงนี้เป็นทั้งจุดชมวิว เป็นร้านกาแฟด้วยนะ แล้วก็เป็นที่พักด้วย ก่อนที่จะไปดูที่พัก เดี๋ยวจะพาไปดูวิวก่อน ตอนนี้ตอนเย็น แต่เราเห็นทะเลหมอกอะ ดูวิวก่อนเลย ว้าว นี่ครับดู อืม
วิวนี้นะครับเราจะเห็นยอดภูลังกาแล้วก็เห็นเขาช้างน้อยครับ อยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ก็มีหมอก
เกอี้หรอ
เป็นไงบ้างทะเลหมอกตอนเย็น
ทะเลหมอกยามเย็น
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกไง
น้ำท่วมน้ำท่วมระวังนะระวังเดินหิวมากเลย
เออ อืม
โอ้ โหฝั่งนู้นก็เยอะไปดูฝั่งนู้นกันไหม
ที่นี่นะครับนอกจากเป็นที่พักเปิดใหม่นะครับ เป็นร้านกาแฟด้วยครับ
โอ้มีที่กางเต็นท์ด้วย โอ้ นี่ให้ดูห้องพักของเราคืนนี้ครับ
ตาตาน
แล้วก็เป็นเดี๋ยวนะ เป็นห้องพักที่วิวเห็นภูลังกาด้วย นี่
ตาตาน
ตันตันตัน
ตาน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 วิวภูเขาเลย
ตอนนี้อาจจะ
นั่นผาช้างน้อยเหรอ
ค่ำไปนิดนึงใช่
อู้
ถูกต้อง
ปกติเราเห็นผาช้างน้อยแบบดูรู้สึกรู้สึกว่ามันไกลๆใช่ปะแต่ตอนนี้เอ็นจะรู้สึกว่าเหมือนเห็นผาช้างน้อยอยู่ใกล้มากเลย
อืม
อืมหรือเหมือนเป็นเพื่อนกับช้างน้อยเลย
<laughs> เดี๋ยว
ปิดก่อนเดี๋ยวแมงเข้า
วิวนี้เดี๋ยวมาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้อาจจะค่ำแล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ค่ำนี้เราก็จะกินอาหารเย็นที่นี่ด้วยหมูกระทะ
ข้างหน้าก็มี bean bag วางไว้แบบนั่งชมวิวได้อะไรเงี้ยด้านด้านหน้าระเบียงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราพาดูห้องนอนด้านในก่อนนะคะเตียงก็เป็นเตียงไซส์ใหญ่ หกฟุตแบบนี้นะคะแล้วก็มีที่นั่งอยู่ตรงนี้ข้างๆแต่จะบอกว่าที่นี่ไม่มีแอร์นะคะ เพราะว่าอากาศเย็นสบายแล้วไม่ต้องใช้แอร์ แต่ว่ามีพัดลมให้ถ้าเกิดแบบว่ายังแบบเย็นชุ่มฉ่ำไม่พอนะคะแล้วก็มาดูตรงโซนนี้นะคะ มีโต๊ะกระจกตรงนี้มีน้ำดื่มฟรีให้สองขวดแล้วก็มีแก้วน้ำ ค่ะสงสัยว่า สงสัยว่ามีตู้เย็นไหม น่าจะไม่มีตู้เย็นนะคะแต่ว่าก็มีผ้าเช็ดตัวให้ มีที่แขวนผ้า นี่นะคะมีรองเท้าแตะสองคู่ สำหรับใส่ในห้องน้ำก็ไม่มีตู้เย็นนะคะแล้วก็ส่วนในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นน่าจะเป็นระบบที่ใช้แก๊ส ค่ะ ก็มีของที่เราจำเป็นต้องใช้ในการใช้ชีวิตนะคะ โอ้แต่ว่าไม่มีสบู่
นี่
มีปะโอ้มี มีสบู่แล้วก็แชมพูด้วย
โอ้ย โอ้ยสุดยอด
โอ้ ย
เมื่อย
โอ้ย โอ้ยโซฟาดี
ฟ้าดี
โซฟาโซฟาดีอะ นุ่มนุ่มมีหมอนนุ่ม
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ ที่หน้าห้องเรามีเทอร์โมมิเตอร์ครับนี่ ตึงดึง ตึง ราวๆซากเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน มันยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสองครึ่งอ่ะเอาไว้นะยี่สิบสองยี่สิบสามองศาครับ
โอ้ชอบอะอยากให้ถึงตอนเช้าเลยอะ
อืม
บรรยากาศดีเนาะ
ใช่เดี๋ยวตอนเช้าจะมาต้มมาม่ากันครับแล้วก็ ดูวิวนั่งบน bean bag แล้วก็ดูทะเลหมอก เออหวังว่าพรุ่งนี้จะเห็นทะเลหมอกนะ
ว้าว แค่คิดก็ฟินแล้วอะแต่ว่าเย็นนี้จะไปกินหมูกระทะก่อน
<laughs> อืม
ถ้าเรามาไวกว่านี้อีกนิดนึงนะเราจะนั่งกินหมูกระทะไปแล้วก็มองเห็นวิวด้วยแต่ตอนนี้ก็เห็นหน่อยๆเห็นไฟระยิบระยับ ไปเตรียมตัวไปกินหมูกระทะดีกว่า
เมนูพิเศษครับ ติดต่อที่โรงแรมได้เลยครับเขามี Delivery ครับ
และนี่นะคะคือมื้อเย็นของเรา หมูตะกะหมูกระทะ อย่างนี้นะคะราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งชุด ต้องสั่งไว้ล่วงหน้านะ ไม่มีอ๋อตัดมาแล้วเขาคิดมาแล้ว แต่ว่าเขาตัดมาแบบ อย่างนี้อ่ะ แล้วคือยังไงอ่ะ
บีบเอาแบบมายองเนส
จริงอ่ะพูดจริงป่ะเนี่ย ยังไงอ่ะ งั้นต้องเละข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งรอด
แล้วพี่ทำยังไงให้ข้างหนึ่งรอด <laughs>
เดี๋ยวขอ
ไข่ไก่ไหม
เพิ่มความสวยงามก่อน
ยังเหรอ
มีอะไรอีกเดี๋ยวก่อน
มีวุ้นเส้น
คนคนวุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นลงตรงนี้แล้วกันเขียวๆ
มีไข่ไก่
บนดอยนะครับไม่ได้ให้ขึ้นมาแล้ว
ใส่แบบไม่ตีนะ ใส่เป็นฟองๆให้ดูสวยงาม ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
เย็นเลย เย็นเลยวะ
อ้าว หนูขอโทษหนูขอโทษ หนูกำลังหนูกำลังแกะ
เพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงาม ก็สีขาว เดี๋ยว
ของ
แกะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอะ
ชอบมากกว่าน้องเอนจอยไหมคะ
โอ้โหอย่ามาเทียบกันมันเทียบกันไม่ได้
แล้วมันยังไงอะคะ
โอ้โหนี่มันสวยมาก <laughs> ไม่ใช่หมายถึงวิวสวยมาก ตื่นแต่เช้ามาดูทะเลหมอกครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ภูลังกา น่าจะครั้งครั้งที่สองป่ะ ที่เรามานอนบนภูลังกานะครับ แล้วก็ได้เห็นทะเลหมอกด้วย ครั้งแรกที่มาจำได้ว่าฝนตกหนักมากตอนเช้า ไม่เห็นทะเลหมอก แล้วก็เป็นหมอกฟุ้งไปหมดเลยเต็มเลย แต่วันนี้ อย่างน้อยเมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็ยังได้เห็นทะเลหมอกนะครับ อื้อหือ แล้วก็พระอาทิตย์น่าจะใกล้กำลังจะขึ้นแล้วเห็นแสง แลบๆออกมานิดหน่อยแล้วเนี่ย ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตรงนี้บางที เราถ่ายรูปที่นี่แล้วเราก็จะมักจะติดแอทแทกก็ภูลังกาใช่ไหมครับ แต่ความจริงอะภูลังกาคือยอดนู่นนะบนภูเขาด้านนู้นนะ คืออุทยานแห่งชาติภูลังกา แต่ว่าวิวเนี้ยที่ คนนิยมถ่ายกันแล้วก็จะเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งตรงนี้เห็นไหมฮะ ก้อนนู้น
ก้อนหิน
ก้อนนั้นเลยก้อนใหญ่ๆฮะเรียกภูเขาก็ได้นะ <laughs> เรียกเป็นก้อนหิน ไอ้ภูเขานั้นนะอันเล็กๆที่อยู่บนทุ่งนาผุดขึ้นมานะอันนั้นคือเขาเรียกว่า ผาช้างน้อย อืม แล้วก็เป็นจุดแบบ เรียกว่าแลนด์มาร์คของแถวนี้นะ เวลาเห็นทะเลหมอกแล้วมันก็จะเห็นแบบ หมอกขึ้นแล้วก็อะไรอะ ภูเขาหินปูนนะแบบนั้นนะสไตล์นั้น
ทีนี้พาไปกินอะไรตอนเช้าดีกว่านะครับ ตื่นมาแล้วรู้สึกอยากกิน รู้สึกไหมเหมือนกันไหมอยากกินมาม่าเวลาอากาศเย็นๆทะเลหมอกแบบนี้กินมาม่ากาแฟอะไรเงี้ยมันฟินมากเลย เดี๋ยวขอกินมาม่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินอาหารเช้าของโรงแรมนะครับ
ส่วนไอโจเขากินอะไรแบบแซ่บๆแต่เช้า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับ บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆ มีหมอกวิ่งไปมา เห็นภูเขาทุ่งนาเขียวๆ ว้าวสุดยอด อยากตื่นมาเจอแบบนี้ทุกวัน
อันนี้ตื่นยังครับ
ฮะ
ตื่นยังครับ
เหมือนยังฝันอยู่เลยค่ะ ความฝันเป็นจริงซะแล้ว
และนี่ก็เป็นอาหารเช้านะครับที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้นะครับ ก็ เป็นอาหารที่แบบสำหรับแต่ละคนนะครับแต่ละจานไปเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาพักที่นี่นะคะ แบบที่เอนจอยมาพักวันนี้นะคะ ห้องพักแบบที่เอนจอยนอนเนี่ยราคา สองพัน บาทนะคะ แล้วก็รวมอาหารเช้านะคะ แต่ว่าถ้าใครสมมุติว่าแบบโอ้ไม่ได้อยากนอนบ้านพักอยากนอนที่เต็นท์ก็ ราคา ห้าร้อย บาท มีเครื่องนอนข้างในเต็นท์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมแยกชายหญิง แล้วก็หรือว่าใครที่แบบว่าเอาเต็นท์มาเองก็ สองร้อยห้าสิบ บาท มีบริเวณพื้นที่ให้กาง
ก็จากที่ถามดูนะครับ ที่นี่ก็เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ธันวาหกสองนี่เองนะครับ ก็ยังเป็นที่พักที่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ จิบกาแฟ รับบรรยากาศ แล้วก็ดูทะเลหมอกกลางคืนกินหมูกระทะฟินมากครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ